นี่ยังกินนะพี่วี
อัน เฮ็ดน้ำพริกกันเห็ด
โอ้ยอีเหลี่ยมก็ได้
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มี โอ้ยพี่วีแล้วเฮ็ดอีหยังกินกับบ่รู้ นี่ยังกินนะพี่วี
อัน เฮ็ดน้ำพริกกันเห็ด
หนึ่งเห็ดกระด้างจ้าเห็ดกระด้างอ่อน จ่อมกุ้ง อันนี้ตำอย่างเนี่ย
อันใส่พริกลวกซิเหรอครับ
โอ้เอาพริก
พริกลวก
พริกแล้วก็มาตำเป็นแจ่ว
พริกลวกแล้วก็มาตำแล้วก็ใส่กระเทียม กระเทียมแล้วก็ หอมใส่นี่แหละแล้วก็คนน้ำปลาร้าใส่ ผงชูรสใส่น้ำปลาใส่นี่ก็กิน กินง่ายๆครับมื้อนี้
จ้า ไข่ต้มจ้า หนึ่งเห็ดกระด้าง แจ่ว ใส่ผงนัว จ่อมกุ้งจ้า
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
มาเลยจ้า
มื้อนี้แซ่บแซ่บน้ำพริก น้ำพริกแล้วกับหนึ่งเห็ดเพ็กจ้า
เอาเห็ดเพกแต่นึงเห็ดกระด้าง
หนึ่งเห็ดเพ็กกับน้ำพริกย่างแซ่บเลย
ปากขาดีดีจ้ะ
เห็ดเพกเป็นไง
อืมปากขาดีล่าง
โดนๆได้กินเท่านึง
โอ้ยว่ามันเห็ดกระด้าง
จานจะกินกับหยังกันไหม
ไข่ แล้วก็หยังเนาะ
ใครมี
อืม
บัว
มอไซค์
โอเค
มอไซค์
มาเด้อลำพูน
เออ
หนึ่งเห็ดเพ็กที่มึงเอามานั่นละ หนึ่งแต่เมื่อคืนนี้
อืมเอาไปนี่มันเปยอยู่
อืม มันบ่เกี่ยวดอกมันสุกซื่อๆแต่ว่ามันเล่นไปซื่อ
กินบอกขนม ให้มันกินกินเขาก่อน
มามา
เนี่ย
ตัวขึ้นวางคนกับตัวตัวตัว
ที่ไหน ไปไม่เป็น
ออกกำลังกาย
โอ้ยอีเหลี่ยมก็ได้
เออ
หมดกินวิ่งหมดกินจับมาท้าตึกตึกตึกไปเลย กินที่เนาะ
ไปหาเก็บเห็ดบ่เฮามันน่ะ
กินเนาะ
ไป เก็บเห็ดบ่
เก็บเพชร
มีเห็ดมีเห็ดบ่
ไปอยู่ข้างน่ะคุณนี่
ไปอยู่ค้านั่นกู
เอาแล้วขอพ่อมัน
คนงานคุณเนาะข้างครับ
รถมึงไปบ่
จ้า
มึงเลย
เนี่ยแก้ว
แล้วก็ดูทีวีนะ
รถพี่บ่กล้าขี่ดอก
เฮ้ย เขาจะคิดแต่อันที่ไฟได้หลบนะ
นั่นแหละกี่ควายบ่ได้เนาะ
โอ้ทีวี ขอเพื่อนหารักเจ้าหรอก มันใหญ่เกินแล้วข่อย
เสือไปคือ
คิดได้
มันข่อยต้องเรียก
เจ้าคิดไปคิดมาเจ้าคิดใจแปลก
ผักกันยอดผักกระถินอ่อนอ่อนขนาดยางแซ่บเลยขนาด
อืม
ก่อน
ตั้งเวลาเลยหาหน้าที่หอดตลาด
ขอของข่อยแล้ว
เก็บน้ำบาลา ไหล
มันโกง
ไปแย่คนนั้นแล้วตัดตัดตัดเราก็โกงไง
ยอดผักกระถินจ้า
เออเพจ
หึ
แต่คือเด็ก
อยู่บ้าน
คือประมาณเนาะ
ว่าไปนะ
เดี๋ยวนะ
เขาจะอ่างตาสีบอกว่ามาจะเสียเนาะ ก็หาเปียง
เออน่าจะแบงว่าเราออกรถไม่แล้วแต่
เจ้าคือมาโอ้รถไม่แต่ยังไงเจ้ามาสะอวนเนี่ยมัน
ไม่ได้หมายได้จับบ่ล่ะ
ไปจับอยู่แล้วเปลี่ยนไปยังดีนะ
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนยังดีสิรู้จักจับ
อืม
เราหา
อ่ะ
น่าพุ่นจะพาพวกรถไหนนะครับ
เมื่อพูดจากร้านนี่กินก่อน
มันพูดไปใช้เลยยกไปอยู่ทางซ้าย
จักรยานมันที่รถเลย
ญาติขัดคอครับเราเลย
แล้วบ้านเดี๋ยวละ ยังอยู่เลย
รถไทยเทียบแล้วกับอันเขากับยาศาสตร์จ้า
เทียบ ลาสเมียเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ